สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกรองไซนะครับ หลังจากที่สามเดือนนะครับไม่ได้ถอดล้างเลยเพื่อจะดูว่ากรองไซของเราทำหน้าที่ได้ดีสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับว่าจะมีสิ่งอะไรมาอุดตันสิ่งสกปรกอะไรมาอุดตัน เราไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ มากับประเจเบอร์สิบเก้าเหมือนเดิมครับ เราจะมาถอดกรองไซนะครับหลังจากที่สามเดือนนะครับ สามเดือนแล้วที่ผมไม่ได้ <coughs> เข้ามาถอด กรองไซเขาสักที เรามาดูกันนะว่าครับถ้า หลังจากสามเดือนที่ผม เคยทำไว้นะครับเคยไอ เคยมาถอดล้างนะครับ มันจะมี ไอสิ่งสกปรกอุดตันกรองไซมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ลงเข้าไปครับเนี่ยแบบโปรเจนะครับ ลงมา เป็นในห้องเครื่องนะครับ อาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับ ต้องระวังนะครับมันจะมีแหวนอยู่สองตัวนะครับ ค่อยๆขยับนะครับ ตกไปแล้วแหวน หนึ่งตัว ออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกรองไซ นี่นะครับ สิ่งสกปรกนะครับเนี่ยออกมาจาก ตอนที่เราไม่ได้ดูนะครับสามเดือนถังน้ำมัน มันสกปรกนะครับ ถังน้ำมันสกปรกก็จะประมาณนี้นะครับก่อน ก่อนที่ จะเข้าไปสู่กรองโซล่าอีกทีนึงนะครับก็จะมีกรองไซดักอยู่ อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับสิ่งสกปรก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็เอามาทำความสะอาดกันนะครับ โดยการหมุนตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ ขันแน่นไว้นะครับก็จะสามารถหมุน ออกได้นะครับตัวนี้ มันแค่เบาๆ แล้วก็ดึงออกมานะครับเป็นไงครับ กรองไซไม่ล้างสามเดือนนะครับลองดูนะครับว่า ไอ ถ้าเราไม่ล้างสามเดือนมันจะจะขนาดไหนนะครับเนี่ยนี่นะครับ สามเดือนไม่ได้ล้างครับ น้ำมันที่เติมจากหัวจ่ายเลยนะครับ สิ่งสกปรกมันอาจจะอยู่ตาม เขาเรียกไงขอบถังขอบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ล้างออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปทำความสะอาดออกมาแล้วก็ ข้างในก็จะไม่มีสิ่งอุดตันนะครับ อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับลมเป่าลมไม่ค่อยแรง แต่ก็ ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับเนี่ย ลองโฟกัสไหมอ่านะครับ ก็จะดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย แหวนสองตัวนะครับ แหวนสองตัว ก็ ใส่แหวนไปก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่กรอง แล้วก็ใส่กรองลงไปนะครับ หมุน หมุนนะครับหมุน หมุนให้พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากครับ แค่นี้พอแล้วเราก็ไปประกอบ ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเราก็ ดึงออกมานะครับดึงออกมาก่อนแล้วก็ มือเดียวก็จะทำยากหน่อยนะครับเอาแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ลงไป อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แล้วก็ ค่อยๆหมุนนะครับใส่แหวนสองตัวเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆหมุนลงไปนะครับ โอเค นี่เราก็ใช้ประแจนะครับ ประแจที่เราเตรียมไว้นะครับ ขัน ให้แน่นอีกทีหนึ่ง แค่พอตึงมือครับ <coughs> พอละ <coughs> เป็นว่าสำเร็จนะครับ การ ซ่อมบำรุงกรองไซนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าการบำรุงกรองไซนะครับเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ งานก็จะเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว เราก็มาทำงานทำก่อนคนงานเขานะครับ จะได้ไม่เสียเวลางานเขา ก็จะประมาณนี้นะครับ หมั่นดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณครับ